สวัสดีครับผมช่องบ่าวอุทัย YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับพามาอัปเดตนะครับ คูสุดนะครับ บริเวณริมหนองหานนะครับ จังหวัดสกลนครของเรานะครับเนาะบรรยากาศ ตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ นะครับ วันนี้นะครับ ผมมาค่ำนิดนึงนะครับเนาะนะครับ มาช้านิดนึงเกือบไม่มีที่นั่งนะครับ บรรยากาศบอกไว้เลยนะครับ คนเยอะมากๆครับ ด้านหลังนะครับ เยอะมากๆครับ บริเวณด้านหลังของผมนะครับ เราก็มาอัปเดตกันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ผมพาไปเที่ยวนะครับ บุญบั้งไฟนะครับ ของชาวอำเภอ จังหวัด สกลนครของนะครับอำเภอพังโคนนะครับเนาะนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ สนุกมากๆครับ นะครับบุญบั้งไฟชาวอำเภอพังโคนนะครับ คึกคักมากๆครับ บอกไปเลยครับ คึกคักมากเอามากๆครับ ผมที่แรก ผมไปตั้งแต่เช้านะครับ ผมไปตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่เช้า นะครับ ของเมื่อวานนะครับ เขาก็เริ่มขบวนแห่ ตอนช่วงบ่ายๆนะครับ ผมก็รอโอกาสนั้นมานะครับ บอกไว้เลยนะครับ ตรงนั้นนะครับ บรรยากาศสนุกมากๆครับ นะครับ ในงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ และงานประเพณีแห่ นะครับ แห่พระเวสสันดรนะครับ ของชาวอำเภอพังโคนนะครับ จังหวัดสกลนครของเรานะครับ สนุกสนานมากๆครับนะครับ บรรยากาศภายในงานคึกคักมากๆครับนะครับ วันนี้ผมก็เอามาบอกเล่าความรู้สึกนะครับ ที่ผม ได้พาไปเที่ยวไปชมนะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ จะเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับ ส่วนตัวผมเองบอกไว้เลยนะครับ ผมไป นะครับ ไปเป็นเพียงปีแรกนะครับ ครั้งแรกด้วยซ้ำนะครับ บอกไว้เลยว่า ม่วนคักหลายอีหลีครับผมนะครับสำหรับงานปีนี้นะครับ รู้สึกว่า จะอลังการงานสร้างนะครับ เขาว่าบอกว่านะครับ มาจากทุก สารทิศนะครับ ผมสอบถามนะครับ ผู้คนนะครับดูนะครับบอกคร่าวๆนะครับ ที่แรกนะครับ นึกว่ามีแต่ชาวอำเภอพังโคนนะครับ หลายช่องนะครับ หลาย จังหวัดนะครับ ที่มาเที่ยวชมงานนะครับ บุญบั้งไฟนะครับเนาะ นะครับ บรรยากาศเอาคึกคักมากๆครับ เมื่อวานนี้ครับนะครับ ผมก็ลุยไปด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเนาะ นะครับ ฝนตกครับเมื่อวานนี้ แล้วก็อย่างชุ่มฉ่ำนะครับ ฝนรินมาปรอยๆนะครับ แล้วก็มาสิ้นสุดฝนก็จะตกอยู่ช่วงประมาณบ่าย 3ก็จะหยุดหน่อยครับ ครับ ฝนตกไปอย่างชุ่มฉ่ำนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีสาระอะไรมากครับ วันนี้ก็มาทักทายนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ และคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ของช่องบ่าวอุทัย YouTube Channel นะครับ และขอบคุณนะครับ ทุกกำลังเชียร์แรงใจนะครับ ของช่องบ่าวอุทัย YouTube Channel นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับ เมื่อวานนี้ผมไปถ่ายคลิปนะครับเนาะ พอดีมันเกิดเสียงแตกนะครับ ไมค์ที่ผมใช้นะครับ ผมว่าจะเปลี่ยนนะครับ มันตัดสัญญาณเสียงรบกวนไม่ดีเลยครับนะครับ มันเป็นไมค์ที่ได้ราคาถูกนะครับ แต่ก็พอใช้ได้อยู่เนาะนะครับ เสียงอาจจะมีแตกบ้างนะครับ ผมก็จะพยายามปรับให้แล้วนะครับเนาะ มันก็ได้เท่าที่ได้นะครับเนาะ ก็ประมาณนั้นครับ นะครับ เสียงอาจจะดูเบลอๆไปหน่อยนะครับ อาจจะดูแซ่ๆไปหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าเสียงมันแตกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พามาอัปเดตนะครับ บริเวณริมหนองหานนะครับ คูสุดนะครับ จังหวัดสกลนครของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่ากล้องมันจะหมดแสงนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องบ่าวอุทัย YouTube Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับ พอดีวันนี้ไม่ได้เอากิมเบิลมาด้วยนะครับ ก็เลยอดถ่ายบริเวณริมหนองหานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ